สูงอายุ ก็คือตัวเลขว่าตัวเลขมันสูงขึ้น
ครับ
แต่คำว่าแก่เนี่ย มันมีอีกความหมายหนึ่ง คนแก่แปลว่าคนที่ต้องพึ่งพาคนอื่น
อืม
แปลว่าคนที่พึ่งพาตัวเองได้น้อยลงเป็นคนแก่
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าเราแยกแยะตรงนี้ให้ออก ผมก็อยากจะเชิญชวนในวันผู้สูงอายุว่า อย่ารีบแก่ เพราะฉะนั้นทำยังไงครับก็คือเราจะทำอย่างไรให้แก่ช้า เมื่อเราเกิดแล้วแก่ช้า แก่ ให้ใกล้ตายจึงแก่ เจ็บจะสั้น คุณเราวางไทม์ไลน์ดูนะเกิดแก่เจ็บตาย ถ้ายืดเวลาแก่ ยืดเวลาที่จะพึ่งพาคนอื่นแปลว่าเราพึ่งพาตัวเองเราได้ยาวขึ้น ให้มันใกล้ตายเจ็บมันจะสั้น คุณจะเห็นว่าบางคนเราบอกโอ้เขามีบุญนะ คุณยายคนนี้หรือคุณตาคนนี้ พอเขาอายุมากๆโอ้เขาไม่ค่อยเจ็บป่วยเลย แต่พอวันดีคืนดีเขาป๊อกไปเฉย
อืม ครับ
ๆนอนไปตื่นเช้าอ้าวไปซะแล้ว
ไปซะแล้วอืม
เราก็บอกโอ้โหท่านมีบุญมากเลย
ครับ
หรือบางคนก็เจ็บวันเดียวไปโรงพยาบาลลูกหลานส่งโรงพยาบาลยังไม่ทันทำอะไรก็
ครับ
หยุดหายใจแล้วก็ไปแล้ว
อืม
นั่นแหละครับคือสุดยอดปรารถนาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น วันผู้สูงอายุก็ให้สติกับเรา ว่าเราเนี่ยจะต้องแก่ช้า หนึ่ง เราแก่ช้าแปลว่าเราจะพึ่งพาตัวเองได้ยาวต้องพึ่งพาตัวเองทางเศรษฐกิจ ก็คือจะต้องมีเงินออมไว้ใช้จะได้พึ่งพาตัวเองได้ เวลาที่เราหยุดทำงาน สองการหยุดทำงานที่เราชอบหยุดทำงานเร็ว อาจจะต้องคิดใหม่
ครับ
สมัยก่อนเราบอก60หยุดทำงาน เพราะสบายแล้ว อาจจะต้องคิดใหม่ว่า ถ้าเราทำงานยาวขึ้น เวลาที่เหลือที่เราหยุดทำงานเนี่ยจะน้อยลง
อืม
แต่ถ้าเราหยุดทำงานเร็ว โอ้ยเวลาที่เหลือยาวมากเลยกว่าจะตาย แล้วเงินออมก็จะต้องเยอะ แต่ถ้าเราทำงานไปเรื่อยๆเรา จะไม่เฉา เพราะหยุดทำงานสักพักหนึ่งแหละครับคนชอบพูดว่าเวลาเหนื่อยๆเนี่ยบอก
ครับ
ได้หยุดเนี่ยโอ้สุดยอด6 เดือนปีเดียวละครับ จะรู้สึกเฉาจะรู้สึกเหงา
อืม
เพราะมันมนุษย์เนี่ย ต้องปฏิบัติธรรมคือการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ
อืม
การปฏิบัติธรรม คือการปฏิบัติหน้าที่ ตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ เมื่อกฎเกณฑ์ของธรรมชาติมันบอกอยู่ เราก็ต้องทำไป ทำไปจนกระทั่งทำไม่ไหว ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าผู้สูงอายุเขาทำงานตลอดจนกระทั่ง พูดง่ายๆว่าบางคนบอกทำจนเข้าโลงนะครับ
ครับ
ทำไปจนทำไม่ได้
อืม
และ สุขภาพก็จะดีด้วยแล้วเงินออมที่เราจะต้องเก็บไว้ใช้ก็จะไม่สำคัญมาก
ครับ
เท่ากับ เราหยุดทำงานเร็ว
อืม
ทีนี้ พอพูดอย่างนี้เนี่ย คนก็จะถามว่า แล้วการพึ่งพาตัวเองให้ยาวที่สุดก็เกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วยไหม แน่นอนเลย ถ้าเราดูแลสุขภาพตั้งแต่วัยหนุ่มสาว โอกาสที่เราจะแข็งแรง การออกกำลังกายการกินอาหารที่ถูกต้องการพักผ่อน การทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว มันจะทำให้เราเนี่ย สุขภาพดี เราจะพึ่งพาตัวเองได้ยาวกว่าคนที่ไม่ดูแลตัวเองติดยาเสพติดเล่นการพนัน
อืม
เพราะฉะนั้น เราก็จะพึ่งพาตัวเองในแง่สุขภาพทั้งทางกายและทางจิต ได้ดีกว่า
ครับ
และยาวกว่า จนกระทั่งใกล้ตาย ใช่ไหมครับ ไม่งั้นเราก็จะมีปัญหา